ถ้าอยากเพิ่มการเผาผลาญร่างกาย ห้ามพลาด หก ข้อนี้นะครับ ฟังข้อมูลแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ห้ามอดมื้อเช้าครับ ถ้าอดมื้อเช้านะ สมองเนี่ยจะหลั่งสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า neuropeptide Y ไอตัวนี้นะครับ มันจะทำให้คุณอยากอาหารและหิวอาหารมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แถมยังมีโอกาสให้น้ำตาลในสมองของเราเนี่ยลดลง อยากหวานมากขึ้นทำให้น้ำหนักเพิ่มง่ายขึ้นครับ ข้อสองครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์นะครับ โดยการออกกำลังกายเนี่ยจะเน้น weight training และ cardio ร่วมด้วยกันนะครับ ไม่อย่างใดอย่างหนึ่งครับ ข้อสาม เติม L-Carnitine ให้กับร่างกายครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะไปช่วยให้ร่างกายเนี่ยนะครับ เผาผลาญได้ดียิ่งขึ้น แล้ว L-Carnitine ที่เราต้องการเนี่ยนะครับ มันมาจากอะไรบ้าง ก็มาจากเนื้อสัตว์นะครับ นม ถั่ว อะโวคาโด เป็นต้นนะครับ ข้อที่สี่ครับ ข้อนี้เนี่ยอาจจะง่ายสำหรับบางคน แต่อาจจะยากสำหรับบางคน